เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEAUngame นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปแจ้งข่าวนะครับผมเกี่ยวกับ skin ปืนลูกซองควงนะฮะหรือว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมซึ่งเห็นมีหลายคนบอกว่าตอนนี้มี skin ปืนลูกซองควงมาแล้วนะฮะแต่หลายคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะได้ skin ปืนใหม่กระบอกนี้นะครับผมเพราะงั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้เราจะมาแจ้งข่าวไว้ก่อนนะฮะเผื่อมีใครสนใจนะครับผมซึ่งพี่ได้ทำการ search หาใน YouTube ดูแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เห็นมีใครทำคลิปนำเสนอเรื่องนี้เลยนะครับเพราะงั้นแล้วเราก็คงเป็นช่องแรกที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมโอเคนี่เลยครับผมเทพแน่แค่ใช้ ดี แท็ก รับฟรีไอเทมโหดเมื่อซื้อโปรเสริม Free Fire ซื้อโปรเสริม Free Fire คือยังไงหนอเอ๊หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับผมซึ่งก่อนอื่นเรามาพูดถึงลูกซองควงกันก่อนดีกว่านะฮะแหมแค่ไม่มี skin ปืนเนี่ยก็โหดอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดว่ามี skin ปืนเข้ามาเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมลูกค้า ดี แท็ก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าก็เทพได้เพราะซื้อโปรเสริม Free Fire ได้ไอเทมโคตรโหดหาไม่ได้จากที่ไหนแถมเล่นห้าเกมฮิตไม่เสียเน็ตเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทซื้อเลยไหนดูซิว่าห้าเกมฮิตเนี่ยมีห้าเกมอะไรบ้างนะครับเล่นฟรีห้าเกมฮิตไม่เสียเน็ตมี Free Fire อาร์ โอ วี Speed Drifter Call of Duty และ พับจี นะครับผมฟรีกล่องสุ่มโรโบและปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมแหมดู skin ของลูกซองควงซะก่อนฮะโอ้โหอย่างเท่ครับผมเฉพาะลูกค้า ดี แท็ก เติมเงินห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทเนี่ยฟรีเน็ตหนึ่งจิกเจ็ดวันหนึ่งกล่องนะครับผมก็คือเป็นกล่องสุ่มไอ skin ปืนแน่นอนนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยบาทฟรีเน็ตสามจิกสามสิบวันสามกล่องนะครับกดดอกจันนะครับผมห้าสิบบาทเนี่ยดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเนี่ยดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งสองสี่แล้วกดสี่เหลี่ยมครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับผมหากสมัครภายในเจ็ดวันหลังเปิดซิมนะฮะฟรีไอเทมโหดขึ้นทุกเดือนก็จะเป็นทางด้านของ เอ เค มังกรนะครับผมนะฮะแล้วก็พวกชุดนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ ชุดกระเทยสกาชมพูนะฮะแล้วก็แพ็กเกจของชุดหมีชุดปลาหมึกชุดช้างน้ำนะครับผมโปรเสริมโหด Free Fire ยังมีอีกเพียบลูกค้าเปิดซิมใหม่รายเดือนเติมเงินหรือเติมเกมดูโปรอื่นๆคลิกคลิกที่ไหนเอ่ยคลิกตรงนี้มั้งดูท่าแล้วนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บนี่เลยนะฮะเทพแน่แค่ใช้ ดี แท็ก เล่น Free Fire กับ ดี แท็ก ไอเทมเทพกว่าลูกค้าเบอร์ใหม่นะฮะนี่เป็นแพ็กเกจเลยนะครับผมแหมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มโฆษณานะครับผมจะสามารถร่วมสนุกได้นะฮะก็คือวันที่เก้านะฮะเมษายนนะครับผมหกสามที่จะถึงนี่เองนะฮะอีกไม่กี่วันนี่เองนะครับผมอีกประมาณอีกประมาณสิบเอ็ดวันนะครับผมเราก็จะได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วครับผมเตรียมตัวเป็นเทพกับปืน เอ็ม ห
1 13หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมได้ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน หกสาม เป็นต้นไป พิเศษหากสมัครโปรเสริม Free Fire ภายใน เจ็ด วัน เปิดซิม เล่นฟรี Free Fire อาร์ โอ วี Speed Drifter Call of Duty พับ จี หก เดือน ยังไม่พอเพียงเติมเงินเดือนละ ห้าสิบ บาท นี่ก็เพียบนะครับ เปิดซิม ดี แท็ก เติมเงินใดก็ได้ที่ศูนย์บริการ ดี แท็ก ร้านตัวแทนจำหน่าย ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเงื่อนไขเนี่ยทุกคนก็อ่านด้านล่างนะครับนะฮะบอกเลยว่าเข้าใจง่ายแน่นอนครับผมนะฮะพี่คงถือว่ามาทำคลิปโฆษณาให้แล้วกันนะครับผมนะฮะเพราะว่ายังไม่เห็นมีใครทำเลยแล้วก็เผื่อน้องๆหลายคนยังไม่รู้นะครับก็เลยขอมาทำคลิปชี้แจงไว้ก่อนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่ใช่คนที่ใช้บริการของ ดี แท็ก นะฮะแต่วันที่เก้าเนี่ยคงต้องใช้บริการแล้วครับผมเพราะว่าพี่อยากได้สกินปืนลูกซองใหม่ครับลูกซองควงอ่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเสริมอะไรบ้างนะครับผมเผื่อเสริมแบบอัตราการยิงนะฮะ damage อย่างเงี้ยโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเทพครับน้องๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมพี่อยากรู้มากเลยว่าคิดเห็นอย่างไรกับสกินปืนลูกซองใหม่นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้นะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะได้สาระความรู้จากคลิปนี้นะฮะยังไงก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้เนี่ยน่าจะลงประมาณ สิบโมงเช้านะครับแล้วก็เวลาบ่ายโมงเรามี stream test clan ครับวันนี้นะฮะยังไงก็ถ้าอยากมาร่วมสนุกในห้องสร้างของพี่เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า